หมอฤทธิ์ฝากถึงโตโน่ขอพูดในมุมมองของหมอควรแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ 1. ต่อให้พี่ว่ายน้ำข้ามโขงเป็น 10 รอบได้เงินบริจาคมากกว่า 1,000 ล้าน หมอพยาบาลเขาก็เหนื่อยเท่าเดิมครับ ซึ่งทำให้หมอต้องทำงานหนักแต่ยังได้ค่าตอบแทนเท่าเดิม ซึ่งทุกวันนี้หมอไทยยังต้องทำงานเกินเวลาตามระเบียบกำหนดทำให้เกิดภาวะสมองไหลหมอก็ออกนอกระบบโรงพยาบาลรัฐกันหมด หมอก็น้อยลง งานก็ยังหนักผลิตหมอเท่าไหร่ก็ไม่พอ ก็วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ถึงบอกว่าเงินบริจาคเยอะแค่ไหนก็ไม่ได้ช่วยให้หมอหายเหนื่อยครับ 2. พี่บอกว่าหมอพยาบาลเสี่ยงคำถามคือแล้วใครปล่อยให้หมอพยาบาลทำงานภายใต้ความเสี่ยง ถ้ารู้ว่าเขาทำงานแบบเสี่ยงอยู่ทำไมผู้มีอำนาจโดยตรง ถึงมองไม่เห็นและไม่สามารถจัดการปัญหานั้นโดยเร่งด่วนได้ หรืองบประมาณไม่เพียงพอ แล้วถ้างบไม่พอจริงๆทำไมไม่รายงานขึ้นไปทำไมต้องรอเงินบริจาค
หมอฤทธิ์ฝากถึงโตโน่ลั่นว่าย10 รอบได้เงินพันล้านหมอกับพยาบาลก็เหนื่อยเท่าเดิม
หลังจากที่โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ทำภารกิจว่ายข้ามโขงรวมระยะทางราว 15 กิโลเมตร เพื่อรับบริจาคสมทบทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลนครพนม และโรงพยาบาลแขวงคำม่วน สปป.ลาวนำไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ที่ขาดแคลน ซึ่งระดมทุนไปได้กว่า 63 ล้านบาทค่ะล่าสุดวันที่ 22 ตุลาคม 2565 หมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์สิริพานิชรุ่นน้องร่วมเวทีเดอะสตาร์ได้ออกมาให้ความเห็นถึงเรื่องนี้ ผ่านทาง Twitter หมอฤทธิ์โดยระบุว่ายินดีด้วยกับการว่ายน้ำข้ามโขงของพี่โตโน่ภาคินในวันนี้นะครับ ที่ปลอดภัยและได้รับเงินบริจาคจำนวนมาก อย่างแรกต้องขอขอบคุณในน้ำใจและความเสียสละของพี่ที่มีต่อบุคลากรทางการแพทย์คนที่พร้อมจะเสียสละเพื่อคนอื่นแบบพี่ไม่ได้หาได้ง่ายเลย นับถือใจจริงๆ ในบทสัมภาษณ์มีหลายครั้งที่พี่พูดว่าที่พี่มาว่ายน้ำครั้งนี้เพราะหมอและพยาบาลเขาเหนื่อยกว่าเสี่ยงกว่าเลยอยากขออนุญาตฝากมุมมองไว้สักนิดครับเผื่อพี่อาจจะลืมมองเหตุผลพวกนี้นะครับไหนๆคนก็สนใจโครงการพี่เยอะแล้ว 1. ต่อให้พี่ว่ายน้ำข้ามโขงเป็น 10 รอบได้เงินบริจาคมากกว่า 1,000 ล้าน หมอพยาบาลเขาก็เหนื่อยเท่าเดิมครับขอยกตัวอย่างในฝั่งของหมอนะครับ ระบบสุขภาพของประเทศไทยคือ ระบบประกันสุขภาพถ้วนหน้า แปลว่าคนไทยจะป่วยยังไงก็มีการรักษารองรับ ซึ่งจริงๆดีกับคนไทยในบางมุมนะ เช่นคนจนมีสิทธิ์เข้าถึงการรักษา แต่ข้อเสียก็คือคนไทยไม่ใส่ใจสุขภาพ เกิดปัญหาเช่น ติดเหล้าติดบุหรี่ และเกิดปัญหาสุขภาพตามมาทำให้คนต้องมาโรงพยาบาลกันเยอะ ซึ่งทำให้หมอต้องทำงานหนักแต่ยังได้ค่าตอบแทนเท่าเดิมซึ่งทุกวันนี้หมอไทยยังต้องทำงานเกินเวลาตามระเบียบกำหนดทำให้เกิดภาวะสมองไหล หมอก็ออกนอกระบบโรงพยาบาลรัฐกันหมด หมอก็น้อยลง งานก็ยังหนัก ผลิตหมอเท่าไหร่ก็ไม่พอ ก็วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ถึงบอกว่าเงินบริจาคเยอะแค่ไหนก็ไม่ได้ช่วยให้หมอหายเหนื่อยครับ 2. พี่บอกว่าหมอพยาบาลเสี่ยง คำถามคือแล้วใครปล่อยให้หมอพยาบาลทำงานภายใต้ความเสี่ยงถ้ารู้ว่าเขาทำงานแบบเสี่ยงอยู่ ทำไมผู้มีอำนาจโดยตรง ถึงมองไม่เห็นและไม่สามารถจัดการปัญหานั้นโดยเร่งด่วนได้ หรืองบประมาณไม่เพียงพอแล้วถ้างบไม่พอจริงๆทำไมไม่รายงานขึ้นไปทำไมต้องรอเงินบริจาคส่วนตัวมองว่าการบริจาคไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่ที่มาหลักการจุดประสงค์ของโครงการและการนำเงินไปใช้ต้องชัดเจนรวมถึงควรสนับสนุนการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไปในตัวด้วยครับถ้าพี่สื่อสารจุดนี้ได้ด้วยคิดว่าคนไม่เห็นด้วยน่าจะน้อยลงนะครับและทำให้โครงการของพี่ดูมีเหตุสมควรมากขึ้นอย่างไรก็ตามนะคะหลังโพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ลงไปในโลกโซเชียลทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างหนักค่ะหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นแบ่งกันเป็น2ฝั่งค่ะอย่างไรก็ตามนะคะความคืบหน้าของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปทางjarm.com จะรีบออกมานำอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมในทันทีค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ